Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to ปานวมแล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะปานวมนี่ก็ถือว่าเป็นปีแรกที่พี่อวยพรวันเกิดให้ปานวมเพราะสองปีที่มาวันเกิดของพี่อ่ะปานวมก็ อวยพรวันเกิดให้พี่ผ่านคลิปพี่ก็ถือไว้โอกาสนี้เป็นปีแรกที่จะอวยพรวันเกิดให้กับปานวมปีนี้ปานวมก็อายุสิบสองปีแล้วก็ขอ ให้เป็นก็ก็ขอให้ปานวมมีความสุขมากมี มีสุขภาพกายที่แข็งแรงเป็นเด็กดีที่น่ารัก ตั้งใจเรียนแล้วก็มีอนาคตที่ดีก็ พี่เองก็จะคอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปานวมตลอดไป ยิ่งรู้จักปานวมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรักปานวมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะรักกลับไปนะก็สุขสันต์วันเกิดนะปานวม แมวเหมียวของพี่เย้